อ่าพี่น้องพอเฒ่าเพิ่นไปส่งทานแล้วบัดนี้ ใส่รถไถเนาะ ว่าน้ำล้างเลย พ่อเฒ่า แม่เฒ่าน้ำล้างแล้ว โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อช่วงยามแลงแล้วพี่น้องตอนนี้กันเนาะ ก็พอดีทางพ่อเฒ่าเพิ่นมาได้ตัดเสาพี่น้องไอ้เฮาก็ขุดคุ้มแล้วเรียบร้อยเลย พอดีไปตัดแล้วก็ค้าคือพี่น้องเพิ่นก็เพื่อดึงลงมาเนาะเพิ่นไปกับไอ้มั่มพี่น้องไอ้เฮาเลยบ่ได้ไปนำเพิ่น เพราะว่ามีแต่สองเสาหนึ่งเนาะมาแล้วเพิ่นแบบพากัน ตัดออกมันยาวโพดแล้วก็ตัวมันบ่อยากงามปานใดหั้นนะ มาแป้งเอาเนาะทางไอ้เก่งเพิ่นก็แป้งคุ้มอีหยังไว้แล้วแล้ว ก็เลยว่าพากันสิมาเตรียมตั้งแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะพอดีสิพากันเฮ็ดเรือนครัวเลย เพื่อแป้งอีหยังไว้พี่น้องก็อยากโดนๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งนำกันพุ่นแหละพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็แล้วแล้วเนาะเรือนครัวเพิ่นก็พอได้มีบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินแล้วบัดนี้ โดยก็จังใดก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะโดยอ่าติโต พากันตัด เสาหัววนมาเบิ่งกันนะฮะ ป้ามีแต่ปลาดุกบ่เพิ่นมาแต่หาของอยู่ของกินเนาะ
ปลาดุกเนาะ
ป้าติโต ขบวน
เออตัวนี้
โอ้สบายดีเด้
สบายด
อี
ป้าก็มาแต่ไปหากินเที่ยง
ป้าติโตเบิ่งพี่น้องได้บ่
บ่จักหอยบ่จักกระปูบ่จักกุ้ง
ว่าเบิ่งเบิ่ง ป้าติโตปลาขอน้อยคือมาหลายแท้อันนี้
ปลาคอน้อย ปลาดุกน้อย
ไปหาน้องแถวพุ่นบ่
แม่น
ป้ามีแต่ลูกปลาดุกเนาะพวกนี้
แม่น น้ำแห้ง
เออพอกิน
ไปหาอัน พระน้ำแห้ง
เลยพอได้กินเที่ยง <laughs> บ่ายแล้วพี่น้องตอนนี้กะ เออกายโมงกินข้าวเที่ยงเลยแต่ว่าเพื่อไปหา
อ่าบ่ใหญ่เนาะ
เพิ่นไปหากับเอื้อยสาเนาะพอได้กินพี่น้องเอ้ย
บ่ใหญ่ดอก เกิน มันคือที่อยู่ในเจนู่น
ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง
มันมีแต่เท่านั้น ก็บ่มีแนวกินแหล้ว
เพิ่นพากันตัดอันนี้เพิ่นสิเตรียมเฮ็ด อ่าติดตัว พ่อเฒ่ากับบุกเป็นบุกพี่น้องยังบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงซ้ำบ่จัก
เบิ่งเอาสิเอาไปตั้งเบิ่งดูแล้วจังมาบะเบิ่งดู
ลองเบิ่งก่อนบ่
นี่
หามไปหามมาเนาะ <laughs> หามไปหามมาอยู่
พวกมาแล้วสิลอง สูงก็สิเอา
เพิ่นสิไปลองเบิ่งก่อนจังบาก ได้บ่พ่อเฒ่าบ่สิเหยียบให้ก่อน
นี่สีลองเบิ่งก่อนบ่ได้สี
อืม
ผมสีลองเบิ่ง
บ่เข้าเนาะ
ได้บ่เรื่อง
เออ ตัด เสา
มันขึ้นหลังเป็นผมหน้าบอกเข้า
อืมสองเรื่องกลับคืนนะ เหนื่อย ตัดมาแล้วก็ได้มาแปลงพี่น้องมาบากมันยังเนาะมันบ่พอดี ถ้าสิตั้งใส่เลยผัดบ่งาม
บัด
เลื่อยใหญ่แล้วกัน ยังบ่ทันไขแขวซ้ำ
คือนี่จุดนี่
อืม
ลุกเลยกับสายไฟนั่นโธ่จุดอันนี้ลุก
นี่วะ
แล้วดึกแล้วนะยังลุกอยู่นะ
ย่านย่านถึกสายไฟกับพอแฮง
แต่
สายไฟผัดมาแบบนี้เนาะ
อืม
มาทางป่า
แต่มันไก่อยู่
บ่แม่น
ไฟเขา
ตามแคม
หมอกันสาย เอ๊ะแค่นี้นี่สายยาง
เออ ต่ำเลย ตัดค่ะ ตัดก่อนใกล้สิขาดเลยหนังไหม ให้แต่แบบสองเสาหนึ่งพี่น้อง ยังหลายจ้ะ เรียบร้อยบัดนี้ อืม เพียงคักอะไร ได้เลย เก่งคนแท้ก่อน ล้มลมเลย แล้วก็ แต่งมาบากเนาะ
ไปเลย
ย่อขึ้นทางนั้น
เลย เอาประมาณนี้ หนึ่งเส้น
ประมาณนั้น ทุบไม้นั่นบ่ทุบมัน
ประมาณตัวไม้นะ
เออทุบไม้
อ่าข้างเดียวก็พอเอาง่อยหัวมัน
<laughs> ตัดแต่ละส่วนออกเนาะ เอามาเผื่อไว้พี่น้องความยาวก็ได้
เบิกน้ำมันเลย ค่ะ
ทางนาเพิ่นก็หาแท้เบิ่ง แม่เฒ่าไปหากินอยู่ทุ่งนายังบ่ขึ้นมาอยู่ <laughs> ไปหาขัวหอยเพิ่นว่า
นะเรื่องเรื่อง
เออ
อ๋อ
โดย
ค่ะจะไปใส่
ตัดแล้วแล้วทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็บากเนาะบัดนี้ สองอันพอดีงามเนาะพี่น้อง อ้าควันถ่านพ่อเฒ่านี่คือสิไหม้ไวแท้ๆ <laughs> ควันแฮงเป็นแฮงเลย เพิ่นหากระจูดเช้านี้ หากระจูดแล้วก็ถมไว้
นี่แหละ
พอดีเลย พอดีงามเนาะ ไปเอาลงเลยแหละจะหน่อย ยอยอไปใส่เลยบ่
ทางไปพวก
<laughs> จะกดใจใส่แท้ๆก่อนวะ พอเฒ่าเพิ่นสิยอไปใส่ก่อน ยอไปไว้อยู่คุ้มเนาะ เพิ่นพาไปกินพากันไปกินข้าวพี่น้องเฮาเฮ็ดท่า
ทางไป
ตั้งเลยบ่เราถาม พอถามว่าตั้งเลยบ่
เออย่อก็ตั้งเลยก็ได้เพราะว่ามันย่อบ่ไหวดอกสองคนนี่
ยอ
ทางไป
ตอกอยู่เทิงเอาก็ได้
ยอเลยแล้ววะ <laughs> เราเอาขึ้น
ขึ้นบ่ได้
มันอยู่ในเสือกได้ นี่
เออ เอามาตั้งไว้เนาะเพราะว่าเราขุด
ตอกอยู่เทิงก็ได้ดอกเพราะว่ามันบ่มีไผย่อเขา
อยู่อยู่ถึงอยู่ถึงโต๊ะเนาะอยู่ถึง
ได้อยู่ได้อยู่
อืม ขุด
คันสิตอกแล้วย่อกันแล้วบ่ไหวดอกสองคน
ไว้แล้วพี่น้องเนาะ สองขุมมีแต่เอามาตั้งไว้เลย
มันต้องได้ตอกอยู่ใน
แม่นเลย พ่อเฒ่าเพิ่นยอก่อน ลงไว้
ได้เลย เขาเลื่อยเลย เลื่อย เรื่อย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 
กำลังเริ่มตอกพี่น้องบาทนี้ ใส่ คือทั้งเทิงแล้วเนาะโห สามโตใหม่
ตอก พลิกทั้งนั้นเลยตอก
คือสิได้แล้วเนาะเพิ่นแทกก่อน
อ่ะพลิกที่ไปตอกที่
สาม
อยู่เตียงมาอยู่เตียง
โตเนาะ
ดัน
สาวสองพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ใส่ซ้ำสังกะสีหั่นแหละเพราะว่าสังกะสีมีหาแผ่น
ได้ป่ะ อ่า ตอก มันได้แต่งนี่แหละ
ไม่เถาแล้วไปหาใช่ปะ
ยืนได้ ไม่ทำไปหาเนี่ย
ตรงนี้ได้บ่
ไม่เถาไปหาขุดกบบ่ไม่เถา
ฮาว
เออ
ขุดกบวะ
กินแรง
ขัวหอย
แล้วมากินข้าวแล้วไม่เถานะ
เลิกมัน
ชักน้ำมัน <laughs> บ่ได้
เขาไปหาแม่เถาปะ
พอข้าวอยู่ด้านไว้
ตัวหน่อยแล้วก็มา
อยู่ไว้ดัน
ลงไปหาแม่เถาไปอยู่ลุงปะ
ไปไม่ไปหาถ่ายคลิปไม่เท่านะอ้วน
อีหยังนะลงไปหาแม่เถาปะ
ไปหาถ่ายคลิปไม่เท่า อยู่ดันไปต้อง ดันนะเออ
จอยเนี่ยบ่ไปบ่จอย
ตอกได้บ่พักนะ
จอยบ่ไปก็อย่าเดี๋ยวเราก็มา เมียเมื่อยก็ให้เมียไป
ไว้รถแล้วก็ให้เรา หา เออถ่ายอยู่ก่อนแล้วก็ถ่ายพูดคลิป
ได้เรามาเลย <laughs> สายเกินไปแล้ว <laughs> ฟ้าคือสิได้เนาะ
ระวังนะ
อ้าวก็ไม่มันเท
ฮะ ตอกลุ่มกันบ่ มันตอกอยู่ลุ่มก่อน เออเอา เนี่ยลงมาในหลุมนี่ก็ได้เลย เออ นี่มาตัวนี้ไปเลย
คือสิได้อีกบ่จักเนาะเพิ่นมาเลย ไปหาแนวกินกินเที่ยงเพิ่นว่า จนบ่ายเลยพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่ บ่ได้ยัง เด้คือว่าไอ้มั่มเพิ่นเอาปลามาให้เลย แล้วเอาปลามาให้ลาบให้ก้อยเลย
ลาบก้อย
ปลานิลน้อยได้
เออ
อืม
ลาบก้อยเลยล่ะเฮา
พี่ช่างอันนี้มีหัวแนวล่างถ้วยผู้บ่
เออเอาไปบ้านอยู่ลืม
<laughs> เออป้าติโตคักอหลี เอาผักหนอกจะเอาในใส่
อยู่อุ้ย ควายกินเท่าไร
หลายบ่ อื
นี่อยู่
ม
อ้าได้หลายเลยพ่อเฒ่า
ควายกิน ของแม่อันนั้นนั่น
เฮาบ่เห็นเนาะ
ของแม่อันนั้นชื่อควายบ่ได้กินเด้งามมาสิงาม
อ๋อ
โอ้ได้หลายเลยนะแม่
เฮา
เด
เฒ่า
มักกินให้แล้วนี่
สบาย้ดีเด้อแม่เฒ่า
สบายดี
แม่เฒ่ากำลัง
คักเนาะ นี่ผักก็มี
โอ้ได้เขียดนำ
ได้เขียดก็มี
ป่น
เออตัวใหญ่อยู่เด้
เขาได้ปลามาให้เจ้าได้หาเตาปลานิล
อ่ะจะบ่เฮ็ดกินซะ ชูเจ้าไปกินเพียง
ไอ้เม่น เขาเขากินน่ะนะ
เด้ พอดีแหละแกงอ่อม
คือหยังวะ ต้มอะไรดูเพื่อน
เดี๋ยวกินแล้วก็ยาแล้วค่ะมันเจ้ากินแล้วก็
ต้องกินกับลาบพี่น้องอัน
เจ้า
มาแลง
นี้แซ่บ
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเหรอ
พุ่นแหละ มาแลงพุ่นแหละ ชูเจ้ากินแล้วบ่
กินเลย
อืม
เราไปหากินก็พอได้กินอยู่เนาะ
ชูก็กินแล้วก็มาแลงพุ่นแหละ ค่อยมาแก้วเพียงนั่นมันเขาก็จับแล้วก็แล
จ้ำแล้วก็แล้วบ่
เขาถามผู้เฒ่าว่า
อืม
ไว้กินตอนแลง
จัง มันกินตอนแลง โอ้โธ่ ฟาดแม่นประกำก็เอาน้องไปนำให้
<laughs> เออ
ให้อีหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวจับอันใดห่อนได้เนาะ มันแล่นก็ลาบเออ
เพิ่นกำลังพากันตอกอยู่พี่น้องเนาะ ซอยกัน สามคน ขึ้นไปตอกก่อน
เฮ็ดบ่แม่น ตรงกลางมัน
เอาใหม่ยังไงอันนั้นมัน
ไม่สำคัญแน่ครับ
แนบเอาบ่
เขากระเทิมสิใส่ซองโตบ่ จะได้คิดนั่น นั่นแหละนั่นก็กระเทิม
ไม่นี่ผู้ดีเบิดบ่ค่ะ
นอกจากสาม ขาทางกล้องไปแล้ว ทางขึ้นก็หรือว่ากาวบ่ เอาไปแล้ว
ไอ้โทมเอาในแม่ป้าโลดเขาตอกแล้วแล้วไม่มันจะ
มาถึงแล้วแน่เบิ่งบ่ออก เป็นหนึ่ง
มื้อหน้าอันชั่วแม่เฒ่าลงไปทางนี้นะพวกเรากินเนาะ
แม่มึง เนาะ
กูคือสิหลาย
เออมาเออ
น้าเอามื้อหน้าไปทางนี้
เอา ได้บ่ อืม จับสาม
ลงตัวนี้เนาะ
ไม่มันฟุ้งจับสาม
ได้หลาย
โอ้
จับกระทั่งลุ่มจับได้ทั้งเทิงจับบ่ได้ก็มันขด
กูเด้อลึกเด้อ ลูกแทนกับบ่
ถ้าเราจะกินข้าวเที่ยง
แล้ว ยังอยู่ข้างนอกคุ้มเลยเด้อ เจ้าอวยอวยด้วย
ยืมยืมขาตั้งกล้องหน่อยเด้อ
เอาโลด
ตั้งแต่ จะอวยมาเบิ่งหัวมือเจ้า
ตั้งอยู่เลยเนาะ
ยังได้ว่าตาย
น้อยหนึ่งบ่เออ
แม่นี่
อีก อีก
แต่มันก็หากิน
อีก
อยากกินข้าวแล้วว่า อยากกินข้าว
เอาบ่ ได้แล้ว ตอบก่อนก็ได้ โอ้ย
กำลังขึ้นโครงไว้พี่น้องเอ้ยเนาะกะมุงหลังกะสีสะอันหาแผ่นคือสิแล้วแหละมื้อนี้กะ
เออจับเลย
อยากให้แล้วพอดีถาเสาเนี่ยพอเฒ่าเพิ่นไปตัดมันคาเครือเพื่อสิเอาลงได้
เน็บโลด
ก็เลยดนเนี่ย
ในห้องด้วยว่านะ บอกไปเลยเขานั่นดันเขา
พอดีงามบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเด้
ในห้องพัฒนา ไม่คน
ทางนี้เพิ่นก็ปลูกผักอิหยังเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ ปลูกผักพอได้กิน
เอา
มัน กินตะปูออกมาข้างนอก
อืม
บ่ตอกขางนี่ครับ
ไปไง ฮะ
ไป อืม อ่าเลยครับ เดี๋ยวนะตอกแรกก่อนยังไง ก่อนนะที่ตอก
มาตอกทางนี้เนาะบัดนี้
อืมสิตัดให้เอ้ยเดี๋ยวสิตัด
อืมเพิ่นแทกสน ต้องได้ตัดเพราะว่ามัน ยาวลงมาฮอดพี่ มีแต่แทกเบิ่งก่อน
นี่
เตรียมมุงพี่น้องบัดนี้เราก็
และ ตาค่ะ
ตอก
อืม
คืนใส่ก่อนเนาะ
เราต้องสอง เก้าสิบเจ็ดเอ้ารุด มามา เพาะเท่านี้ว่ามีหอนข้างในสักเลยข้างใน เก้าสิบเจ็ดนะครับ อืมแปดสิบเจ็ด อืม อืมเก้าสิบ หลังคาเราตีไม่ถึงกันสิบแปด มาเลย เก้าสิบแปดหนึ่งสองสาม สองเมตรเอาประมาณนี้เอาใหม่ อ่ะได้ละ สองเมตรแปดสิบสี่ ที่ไม้ตรงนี้บนนี้เราไปก่อน
ตัดส่วนออกเนาะบัดนี้
ตัด
แทกแล้วแหละ
ไม่ใช่นะฮะ
จังเอาไม้สังไพรมา ใส่พี่น้องเพิ่นจังมุงเนาะ เพิ่นแทกคักแน่และย้านมันบ่งาม ค่อยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ท่านให้เสิงเลยทุงเด้อ
ใส่หมวกสิเจ้ากะ
ใส่หมวกก็คือเก่าและเงยเบิ่งมัน
อ้าวมันจะบ่ถึกผม
บ่ให้มันถึกผมบ่
โดย
อ๋อเงยมันก็ถึกตาคือกัน
หันกะว่ามันสิหักแล้วก็พอ มาแล้ว
แม่มาเพิ่นจับอย่ามันตก
ตัดไม้
พอดีงามพี่ก็ไอ้เก่งเพิ่นมาเลือกไม้ไผ่พี่น้องเอาสิไปใส่ คือหรือว่าแป้เนาะไปใส่แป้ทั้งเทิงพู้นแหละ ก่อนเราสิมุงหลังคาเนาะเราก็มาตอกแป้ใส่ก่อน ใส่ไม้ไผ่เด้อพี่น้องเด้งามเนาะ เพราะว่าเราเอามาเผื่อไว้เฮ็ดห้องครัวให้พ่อเฒ่าพี่น้องก็เลยว่ายังเหลือหลายอยู่ จนค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะ มีเวียกไปก็ยังบ่ได้ไปซ้ำเฮ็ดให้แล้วก่อน อืม เพิ่นสิมาตัดมาแทกเอาตัวนี้ ทางนั้นก็ให้ทาง ไอ้ทงเพิ่นตัดท่า
นะได้ปะนะ เรียนทีมมัน
บะเจียนไม้ไผ่ มาแทกไม้ไผ่ก่อนทางนี้ก็
มันก็บ่ไปหาเขาได้ในหัวมันเป็นอะไร
อืม
เออ
เปลี่ยนที่ฟ้า เปลี่ยนนี่
เตรียมสิมุงหลังคาพี่น้องเราตอกอันนี้ใส่เรียบร้อยเนาะ มาต่อมุงหลังคาบัดนี้ก็ มุงหลังคาห้องครัวพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะพอได้มีบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีพอดีเนาะใหญ่หลายก็มันก็บ่งามพี่น้องเด้ พอดีแหละพอดีงามสองเสาพอดีเฮ็ดกับสังกะสีเนาะ มันตอกไม้คือ ใส่ก่อน ให้เก่งเพิ่นก็เตรียมเอาไม้ไผ่อยู่พี่น้อง มามื้อนี้ก็จนค่ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมีแต่ว่าจั่งใดก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ มีแต่ว่าถ้าเบิ่งอยู่ช่องไอ้เก่งเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะตอนมุงหลังคาแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทางช่องไอ้เก่งเพิ่นเนาะ มีแต่ว่าทางนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องขอลาไปก่อนแล้วเนาะโดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี